มโน
อันนี้ พระหลวงพ่อโต
สวยมากครับเด็ก
นี่มันตาอะไรนี่นะโห
พิษณุโลกนะครับ กรุวัดชีปะขาวหาย
นะ ให้เราไปนั่งแต่งคงไม่จบ
อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กจะแพงกว่า
สวย
นะครับอันนี้สภาพใช้ก็ถือว่าใช้แต่ว่าดูง่าย นะครับมีคราบลาลักคราบกุบางๆนะครับ ฝ้ากุบางๆทับอยู่ ตามซอก
1,000 2,000นะครับเสกรุ่นเนี่ยมันได้เนื้อเงิน
ฟอร์มพระนะครับ
ครับมัน
เงินหนักเลย
ดูง่ายเดี๋ยวส่องดู เนื้อ ดูเนื้อ มีว่านดอกมะขามขึ้นด้วย ตรงผิวที่เปิดแดงๆนะครับ เห็นหน้าตา กูชีพระขาวเนี่ยจะ หน้าตาปริ้นทุกองค์ครับอันนี้สึกไป เราก็ต้องเห็น
มันเป็นรุ่นหลังสิ
ว่ากุเนี่ยมีคราบกุตามซอก
เห็น ในเว็บมันลงอยู่ 2,000กว่าบาทนะ
มีซุ้มกระหนกนะครับ แกะผิว
อ่า
สวยทีเดียว
ตอบคนละครั้งด้วยนะ
ชีปะขาวนี่ขึ้นกู่เดียวนะครับต่างกับหลวงพ่อโตวัด
ดูเนี่ย
หรือว่าวัดระฆัง
บางกระทิงอยุธยาขึ้นหลายกู่
ตาตู้
นี่ขึ้นกู่ชีปะขาวพิษณุโลกขึ้นกู่เดียวพระมีน้อยกว่าเยอะ
แล้วว่าหนักเลย
ตามซอกเห็นคราบกู่อยู่
เนี่ย
นะครับ
อันนี้มันไม่ได้ปั๊มนะอันนี้มันหล่อนะเนี่ย
มี คราบลาลักสีดำ
หล่อจำนวน
ๆชมประมาณนี้ครับ
ถ้าพระปั๊มมันไม่หนักงั้นหรอก พระปั๊มกว่านะ
หลวงพ่อโตชีปะขาวพิมพ์ใหญ่ ขอบคุณครับ